ดูดวงชาวราศีพฤษภ เตือนแล้วนะ ถูกรางวัลที่1อย่าตกใจ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา มีเกณฑ์ชะตาจะรับทรัพย์โดยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผัน ในโชคชะตาคนวัยกลางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา แต่ตามมาด้วยคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี ถ้าท่านเจอเรื่องราวต่างๆต้องคิด นะครับคิดมองการไกลถึงอนาคตให้ระวังเกี่ยวเรื่องราวต่างๆเอาไว้ โชคชะตาของท่านอาจจะเจอกับใครบางคนที่ส่งมอบคุณงามความดี ครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อได้คุณงามความดีตัวท่านและเขา เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องคิดระวังให้ดีเกี่ยวกับเรื่องจะได้ลูกชายลูกสาวนะผมได้เรื่องคู่ครองอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์ ครับเปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ ครับมีความสุขกับชีวิตเข้าไว้อย่าไปสนใจครับใครจะเป็นยังไงก็ช่าง ในโชคชะตาธุรกิจการงานการเงินถ้าท่านติดปัญหาเรื่องราวต่างๆให้หยุด นะครับทำงานก่อนให้กลับไปเล่าเรียน ศึกษารับปริญญาด็อกเตอร์นะครับเรียนให้จบด็อกเตอร์ด้วยบุญกุศลวาสนาแล้วกลับมาจะเกิดความแช่มชื่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา เทพธิดานางฟ้าจะโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านได้ปลดปล่อยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสตีตั๋วรอแล้วอำนาจบารมีวาสนา ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งส่งมอบโอกาสทองให้แก่ท่านเพราะฉะนั้นท่านอาจจะได้แบ่งเค้ก นะแบ่งธุรกิจการงานการเงินแบ่งสมบัติทรัพย์สินเงินทอง นะผมแต่ในโชคชะตาเตือนแล้วนะถูกรางวัลที่1เนี่ยอย่าตกใจ นะผมให้ตั้งสติให้มั่นเพราะว่าเหมือนกับการเบิกบุญมาทั้งหมด ท่านได้เบิกบุญมาหมดแล้วครับพอบุญหมดเป็นยังไงครับครับบางคนเขาเรียกว่าก็สิ้น ครับสิ้นชีวาสิ้นชีวิตสิ้นชีพนะครับทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าท่านถูกรางวัลที่1ให้รีบเร่งหมั่นทำบุญไปทำบุญถวายสังฆทานวิหารทาน ธรรมทานเป็นปัจจัยให้ท่านเจริญรุ่งเรือง เพราะนั้นอย่าตกใจครับให้รีบเร่งไปทำบุญครับเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยอย่าไปงกนะครับพอถูกแล้วอย่าไปงก เอาเงินส่วนหนึ่งนะครับถูกซะล้านหนึ่งนะครับ100,000ไปทำเลยครับ 10% นะครับอย่างงกครับเบิกบุญมาใช้แล้วจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่งครอบครัวครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองมีการตัดสินใจอย่างน่ากลัวหนึ่งไม้เท้าบังเกิด เพราะนั้นปีศาจหมู่มารนางมารร้ายมันเข้ามาแน่นะผมเขาไม่ยอมให้ท่านได้สุขเสวยสุขแน่นอน นะผมเข็มแทงตรงกลางหัวใจอึดอัดย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดินหนามลวดมัดที่หัวใจรู้สึกตกต่ำนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย เพราะนั้นปัญหาต่างๆให้รีบคลี่คลายรีบแก้ไขแล้วดวงชะตาของท่านจะเดือดพล่าน เพราะฉะนั้นให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคต ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหนึ่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม เพราะฉะนั้นถ้าท่านถูกโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มแล้วก็จะมีเกณฑ์ตัดสินใจ เลือกฝั่งเลือกฝ่ายใครบางคนจะดึงท่านไปเป็นพวก ท่านจะได้ประดิษฐ์ประดอยแกะสลักผลงานตำแหน่งบุญกุศลวาสนามีดจะปักตรงกลางหัวใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นถ้าท่านผ่านเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวที่เจ็บปวดรวดร้าวมาประสบการณ์มามากแล้วจะตกตำแหน่งเดอะสตาร์เขาเรียกว่าเทวดานางฟ้ามาลองใจ ทดสอบลองภูมิท่านว่าท่านจะรอดพ้นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆหรือไม่ พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิด นะไปไหนก็ไอ้รักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันสมนัสถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย นะผม The Magician เกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่ง Empress นะผมเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นะครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่ง Temperance กล้าได้กล้าเสียครับผมดวงชะตาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่ง Chariot มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ไฮพิเทศอยู่ในดวงชะตาบ่งบอกถึงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในโชคชะตาที่ดี นะผมท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันปัญหาต่างๆเข้ามาแก้ไขอย่างทันทีทันใด ถ้าเรื่องโลกทางโลกกับทางธรรมให้มองไปทางธรรมมากกว่า เพราะว่าการงัดข้อกับปีศาจหมู่มารพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายสิ่งต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาถ้าท่านได้ดวงชะตาที่ดีถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็บอกได้เลยว่ามันเข้ามาจัดหนักจัดเต็มกลั่นแกล้งในโชคชะตาถ้าล้มไข้เจ็บไข้ได้ป่วยแสงสว่างจะส่องแสงมานะท่านจะได้หมอดีคอยรักษา นะดวงชะตาของท่านอาจจะมีใครบางคนกลั่นแกล้งในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ ต้องรีบมันปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ นะครับผมและหันหลังให้กับใครบางคน มันถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องครุ่นคิดว่าคนคนนี้มาดีมาร้าย ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญครับมีดดาบปักเต็มหลังแล้ว นะครับกระวนกระวายกระสับกระส่ายเพราะฉะนั้นให้ท่านใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ ให้พยายามรื่นเริงสังสรรค์ให้มีความสุขกับในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินที่ท่านเป็น อยู่ให้เป็นนะครับใครจะเข้ามาหลอกลวงปอกล่อครับเงินของท่านท่านเงียบเอาไว้ นะครับผมปิดวาจาให้เงียบดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้ส่องกระจกดูเงาตัวเองแล้วหรือยัง นะครับเงาเปรียบเสมือนโชคชะตาอันยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าเงาไม่มี นะครับผมก็เป็นเรื่องชะตาที่ไม่ดีถ้าเงามีตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี นะครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเปรียบเสมือนดวงชะตานะครับ นะผมในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นการส่งมอบเหรียญอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็นเพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ทำอะไรบางอย่างแล้วได้คิดพินิจไตร่ตรองแล้วว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรตามโชคชะตาเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นแล้วท่านจะได้ใช้เงินก้อนนี้อย่างสะดวกสบายใจ เอาการที่ท่านโดนกักขังไม่สามารถครับ สามารถใช้เงินของท่านได้ บ่งบอกถึงว่าตัวท่านเป็นนกน้อยเด็กกรงทองแต่ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในดวงชะตาอาจจะเป็นเงินของคนอื่นก็ได้ที่แค่ครอบท่านเอาไว้ว่าท่านสามารถอยู่ในที่นี้ นะผมเพราะฉะนั้นการที่ท่านนะครับเป็นนกน้อยในกรงทองสิ่งเหล่านี้มันเกิดความทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นให้ท่านหลีกหนีออกมาการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันถึงเวลาแล้ว นะครับผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมรับทรัพย์ถึงเวลาแล้วนะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่
สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต ดวงดาวกำลังโคจรเข้ามาสู่ตำแหน่งที่เอื้อประโยชน์ต่อคุณแต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายบางประการที่คุณต้องเผชิญและเอาชนะให้ได้มาดูกันว่าแต่ละด้านของชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวพฤษภจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานที่น่าตื่นเต้นดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณจะนำมา ซึ่งโปรเจกต์ที่ท้าทาย และน่าสนใจนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความสามารถและความเชี่ยวชาญของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือมีโอกาสนำเสนอไอเดียใหม่ๆ ต่อทีม หรือหัวหน้างาน จงมั่นใจในความสามารถของตัวเอง และกล้าที่จะแสดงออกเพราะนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าในอาชีพของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการสื่อสารของคุณอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงานได้ควรระมัดระวังในการสื่อสาร และพยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นอย่างเปิดใจ ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งผลดีต่อการทำงานของคุณอย่างชัดเจน คุณอาจได้รับการยอมรับหรือคำชมเชยจากผู้บังคับบัญชาหรือลูกค้านี่เป็นโอกาสดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและขยายเครือข่ายทางธุรกิจของคุณ คำแนะนำใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นที่เป็นจุดแข็งของชาวพฤษภให้เป็นประโยชน์ ในการทำงานอย่ากลัวที่จะรับผิดชอบงานที่ท้าทายเพราะนี่คือโอกาสที่จะแสดงศักยภาพของคุณ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวพฤษภมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเช่นกันดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านบ้านอาชีพของคุณอาจนำมา ซึ่งโอกาสในการเพิ่มรายได้ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งการได้รับโบนัส หรือการมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบกับโอกาสทางการเงินที่น่าสนใจอาจเป็นการลงทุนใหม่ๆ หรือการได้รับข้อเสนอทางธุรกิจที่น่าดึงดูดแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจใช้สัญชาตญาณที่ดีของคุณในการประเมินความเสี่ยงและผลตอบแทน ช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือตัดสินใจเรื่องการเงินอย่างหุนหันพลันแล่นควรระมัดระวังและยึดมั่นในแผนการเงินที่วางไว้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนงบประมาณและปรับปรุงนิสัยการใช้จ่ายของคุณ ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งผลดีต่อการเงินของคุณอาจมีโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติม หรือได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว และพิจารณาการลงทุนที่มั่นคง คำแนะนำใช้ความรอบคอบและความมีเหตุผลของคุณในการจัดการการเงินอย่าลืมเก็บออมและสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวแต่ก็อย่าลืม ให้รางวัลกับตัวเองบ้างเป็นครั้งคราว ด้านการเรียน สำหรับชาวพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างมากดาวพฤหัสบดีจะเสริมสร้างความมุ่งมั่นและความอดทนของคุณทำให้คุณสามารถจดจ่อกับการเรียนได้ดียิ่งขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่าตัวเองมีความสนใจในหัวข้อหรือสาขาวิชาใหม่ๆ นี่เป็นโอกาสดีที่จะขยายขอบเขตความรู้ของคุณอาจลองเรียนวิชาเลือกที่แตกต่างไปจากเดิม หรือเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่น่าสนใจ ช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือขาดสมาธิในการเรียนได้ง่าย ควรฝึกการจัดการเวลาและการมีวินัยในตนเองให้มากขึ้น อาจลองใช้เทคนิคการเรียนใหม่ๆ เช่นการทำ Mind Mapping หรือการใช้แอปพลิเคชัน ช่วยจัดการเวลา ช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณมีความเข้าใจในเนื้อหาการเรียนได้ดียิ่งขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสำหรับการสอบหรือการนำเสนอผลงานคุณอาจพบว่าตัวเองสามารถจับประเด็นสำคัญและเชื่อมโยงความรู้ต่างๆได้ดีขึ้น คำแนะนำใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นที่เป็นจุดแข็งของคุณในการเรียนรู้อย่ากลัวที่จะตั้งคำถามหรือขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นและอย่าลืม ให้รางวัลกับตัวเองเมื่อบรรลุเป้าหมายทางการเรียน ยอดค้าขาย สำหรับชาวพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มีแนวโน้มที่ดีในด้านยอดขาย และการเติบโตของธุรกิจดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและความสามารถในการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบกับโอกาสในการขยายฐานลูกค้าหรือเจาะตลาดใหม่ ควรใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการทำการตลาดและประชาสัมพันธ์ อาจลองใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้าหรือการบริหารทีมงาน ควรใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจ และพยายามสื่อสารกับทีมงานอย่างชัดเจน อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนกระบวนการทำงานและปรับปรุงประสิทธิภาพของธุรกิจ ช่วงปลายเดือนยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน อาจมีลูกค้ารายใหญ่ หรือการสั่งซื้อในปริมาณมากนี่เป็นโอกาสดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพันธมิตรทางธุรกิจคุณอาจพิจารณาการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มสายผลิตภัณฑ์ใหม่ คำแนะนำใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณในการพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับคุณภาพของสินค้าหรือบริการและอย่าลืมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพนักงานของคุณ สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความรักดาวศุกร์ดาวแห่งความรักและความงามจะโคจรเข้าสู่ราศีของคุณนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ในด้านความสัมพันธ์และการเติบโตทางอารมณ์ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบ และการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและคนรอบข้าง ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟู และเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณดาวศุกร์จะเสริมสร้างความเข้าใจและความใกล้ชิด ระหว่างคุณกับคู่รักทำให้คุณรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกถึงแรงปรารถนาที่จะใช้เวลาคุณภาพร่วมกับคู่รักมากขึ้น นี่เป็นโอกาสดีในการวางแผนกิจกรรมพิเศษ หรือการเดินทางสั้นๆด้วยกันการแบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆ จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อาจเป็นการลองทำอาหารมื้อพิเศษ ด้วยกันหรือการไปเที่ยวสถานที่ที่คุณทั้งคู่ไม่เคยไปมาก่อน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ดาวอังคารที่โคจรผ่านบ้านการสื่อสารของคุณอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรืออาการโต้เถียงเล็กๆน้อยๆได้ควรระมัดระวังในการเลือกใช้คำพูดและพยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายอย่างเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจ และเปิดเผยจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีอย่าลืมว่าการยอมรับความแตกต่างและการประนีประนอมเป็นสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์ ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของคุณอย่างเต็มที่ทำให้เกิดความเข้าใจลึกซึ้ง และการเติบโตร่วมกันนี่อาจเป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตร่วมกันหรือวางแผนระยะยาวสำหรับความสัมพันธ์ของคุณคุณอาจพบว่าตัวเองและคู่รักมีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกันมากขึ้นเกี่ยวกับทิศทางของชีวิตคู่เป็นโอกาสดีในการสร้างพันธสัญญาใหม่ๆหรือเสริมสร้างความผูกพันที่มีอยู่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คำแนะนำใช้ความเป็นคนรักสวยรักงามและมีรสนิยมดีของคุณในการสร้างบรรยากาศแห่งความโรแมนติกอาจจัดมื้อค่ำแสนพิเศษที่บ้านหรือตกแต่งพื้นที่ส่วนตัวให้น่าอยู่ขึ้น เพื่อเพิ่มความอบอุ่น และความใกล้ชิด ในความสัมพันธ์และอย่าลืมแสดงความรักและความชื่นชมต่อกันอย่างสม่ำเสมอทั้งด้วยคำพูดและการกระทำด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาส ในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีของคุณจะเพิ่มเสน่ห์และความดึงดูด ให้กับคุณทำให้คุณมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและกล้าที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจนี่เป็นโอกาสดีที่จะออกไปเข้าสังคมเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆหรือลองใช้แอปหาคู่เพราะโอกาสที่จะพบคนพิเศษมีสูงในช่วงนี้คุณอาจพบว่าตัวเองถูกดึงดูดโดยคนที่มีรสนิยมคล้ายคลึงกันหรือมีความสนใจในศิลปะและความงามเช่นเดียวกับคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือใจร้อนได้ง่าย ควรระมัดระวังไม่ให้อารมณ์เหล่านี้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นพยายามใจเย็นและคิดให้รอบคอบก่อนพูดหรือทำอะไรลงไปการฝึกสมาธิหรือการทำกิจกรรมผ่อนคลายอาจช่วยให้คุณจัดการกับอารมณ์ได้ดีขึ้น ช่วงปลายเดือนดาวศุกร์จะเข้ามาเสริมดวงด้านความรักของคุณอย่างเต็มที่ทำให้คุณมีโอกาสพบกับคนที่มีความคิดและอุดมการณ์คล้ายคลึงกันนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ที่มีความหมาย และยั่งยืนคุณอาจพบว่าตัวเองถูกดึงดูดโดยคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ และมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน นอกจากนี้เดือนนี้ยัดงอเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำความเข้าใจตัวเองงอและสิ่งที่คุณ ต้องการจากความสัมพันธ์มากขึ้น การใช้เวลาอยู่กับตัวเองและทำ กิจกรรมที่คุณรักเช่นการทำสวนการทำอาหารหรือการสร้างสรรค์งานศิลปะจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความพึงพอใจในชีวิตซึ่งจะทำให้คุณพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากขึ้น คำแนะนำใช้ความเป็นคนรักสวยรักงาม และมีรสนิยมดีของคุณในการดึงดูดคนที่มีคุณค่าเข้ามาในชีวิตอย่ากลัวที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณทั้งในด้านความชอบและความปรารถนาในชีวิต เพราะนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณโดดเด่นและน่าสนใจในสายตาของคนอื่น สรุป ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตในด้านความรักสำหรับชาวราศีพฤษภพลังงานของดาวศุกร์จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณทำให้คุณพร้อมที่จะเปิดรับความรักและความสัมพันธ์ที่มีความหมาย สำหรับคนมีคู่เป็นโอกาสดีในการเติมเต็มและฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนพิเศษที่อาจกลายเป็นคู่ชีวิตในอนาคต อย่างไรก็ตามไม่ว่าสถานะความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรสิ่งสำคัญที่สุดคือการรัก และเข้าใจตัวเองก่อนเพราะนั่นจะเป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ ที่มีคุณภาพและยั่งยืน ใช้เวลาในเดือนนี้ในการสำรวจตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเปิดใจรับประสบการณ์ที่อาจเข้ามาในชีวิตของคุณ